มาครับ
มา ผมกำลังอ้องอยู่เลย วอร์มก่อนป่ะเนี่ย
ไปเล่นที่เวสต์นนท์เป็นไงบ้าง
เอาพี่ยืดก่อนเถอะพี่
จันเดฟ
แก่แล้วไอ้เหี้ย
เออผมก็สอนเป็นไงดีไหม
ผอมลงเลย
อ๋อเหรอ กี่โมงถึงกี่โมงอะ
ก็ประมาณหกโมงถึงสามทุ่มครึ่งครับ
โอ้เยอะนะ
ถึงบ้านก็สี่ห้าทุ่มตลอดอะ
ซ้อมซ้อมเป็นชั่วโมงดิ
ชั่วโมงครับ
แล้วค่อยเล่นเกมใช่ไหม
วิ่งวิ่งกันพอละค่อยเล่นที สามลูกเลิกกลับบ้าน
เอาอะไรสู้โด่ง
เออแม่งถึงนี้เขาบาสเดินสายแล้ว เรามันแค่บาสตอนเย็น บาสทุกวัน พี่อะไรก็ โอ้ เท่าพี่ยะก่อนค่อยมาพูด เปิดเลย สามจุดจุดละสามลูกเปิดนู้นก่อน ด้านข้าง ไม่ก็เล่นแมนสามจุดไงยิงลงได้บุกต่อ อย่าข้ามฝั่งนี้ เล่นฝั่งเดียว ฝึกอะ ของจริงเล่นเทนึงมันไปข้ามไปฝั่งนู้นไม่ได้หรอก ไม่ยิงสามใส่เดียวเลยวะ ยะ
ครับ
เลยยิงสามใส่เดียวเลยวะ
ก็อย่ากันเยอะดิ
ห่างจริงอ่ะ ยิงตายแล้วนะอย่างเงี้ย ฮะ จริงอ่ะการนี้จริงอ่ะ ยิงได้เลยพี่ นะ โอ้ย เปล่า เล่นอย่างนี้พี่ยาไม่ได้นะ พี่ยาเขาแม่นนะ เฮ้ย
โอ้โหนักกีฬาเวสต์นนท์ เสียชื่อจันเดฟหมด
แขนขวา แขนขวาหลอกไปซ้าย ยิงไปละ เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไม่ได้พี่ เฮ้ยพี่ดูคนที่มา โอ้ยเหี้ยแป๊บนึงเหนื่อย
เวลากันย่อหน่อยยืนปลายเท้าหน่อย
ยิ่งจะบอกว่าเล่นบาสเนี่ย ยิ่งห่างยิ่งหลุด เพราะอะไรรู้ป่ะ โอ้ยดูดี เออ ถามก่อนว่าถ้าเกิด
โอ้ใครมาก็ไม่มีใครเลย
โอ้ เรารถหนูมาใครมาเลย
อยากได้พี่จะโดน
เบื่อจริง
เฮ้ยใส่รองเท้าใหม่ด้วย
พี่ก็ไขว้ได้
เท้าพังอ่ะเบื่อจริงเลย
เฮ้ยโอ้ยสีอยากได้เลยสีนะ
ชอบไหมหนูชอบมากเลยเนี่ย
ต้องชิดอะ
Converse
ของจริงหรือของจริงเนี่ย
แต่
Converse
ต้องชิดเนี้ยเออประมาณเนี้ย
เท่าไหร่
อ่าประมาณห้าพัน
ไม่ให้เขายิงได้
เฮ้ย
เขาข้ามเร็วไม่เป็นไร
ไม่แพง
ซื้อที่ไหนวะห้า
เรา
หนูสั่งใน
ห้าพัน
พอไปเล่นทีมันช่วย
เน็ตอะร้าน ใน Facebook อะเดี๋ยวไม่หนูเอาลิงก์แม่เลย
ใช่ พอถ้าเกิดยิ่งห่างปุ๊บยิ่งลงเราก็ตอบสนองแล้ว
ไม่เพราะจริงๆมันหาได้ประมาณสามพันกว่าบาท
เออ
สามพันเก้าอะไร
ไม่อะ
คือ
ของหนูไซส์มันไซส์ผู้หญิงด้วยมั้งไซส์นี้ด้วยหายาก
อ๋อ
ห่างไป
แต่ไม่ชอบแต่ไม่
กลาง
สีขาวในตัวเลอะ
ฝั่งนู้นก็ได้
มันไม่ยอมมีสีดำบ้างมันมีมาสองสีสีม่วง
เอา ไอ้ดองเอาคลิปมึงไปด้วย
แต่สีน้ำเงินมั้ง เดี๋ยวเอาสีม่วงแล้วกัน
อันไหนพี่อันนี้
อืม